ก็ต้องแข่งกันหนักขึ้นทำไงจะให้ลูกค้าเลือกมาที่ร้านเราใช่ไหมครับหรือหลายๆคนก็ต้องพยายามสรรหาอะไรใหม่ๆเข้ามาพอสรรหาอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็ต้องพยายามสรรหาต่อเรื่อยๆแต่ละคนต้องพยายามสรรหาดังนั้นคำว่าแข่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่แข่งกันเพื่อแย่งชิงลูกค้าไม่ใช่แย่งชิงตลาดแต่อาจต้องแย่งชิงเลยว่าจะทำไงให้เป็นในใจลูกค้าให้ได้จริงๆ
อ่า ค่ะ ค่ะ อื ม
ซึ่งซึ่งผมว่าจริงๆอ่ะแข่งกันหนักมากแต่ข้อดีก็คือผมเชื่อว่าหลังจากนี้ไปในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของร้านอาหารอีกเยอะ
ค่ะ พูดถึงบุฟเฟ่สุกี้ชาบูสำหรับบ้านเราตอนนี้นะคะ เรียกว่ากำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสงครามด้วยซ้ำไปนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของแมสค่ะ มีการหั่นราคาลดราคากันอย่างหนักเลยนะคะ แต่ถามว่าในกลุ่มของพรีเมียมล่ะคะ จะเดินเกมนี้อย่างไร วันนี้เรามาหาคำตอบกันนะคะใน Wealth X กับ แนส ทิฆัมพรอยู่กำเนิดค่ะ และตอนนี้นะคะ แนส นั่งอยู่กับคุณเอ สุรเวช เตลาน ผู้บริหารและผู้นำเข้าแบรนด์ Mo-Mo-Paradise และ nabezo PREMIUM แล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอ
สวัสดีครับคุณแนส
วันนี้เป็นเกียรติมากเลยค่ะ ได้เจอกับคนที่ดูแลแบรนด์ที่หลายคนบอกว่าชอบเป็นแฟนคลับนะคะ กินตลอดเลย เราเองก็เช่นกันด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ต้องยอมรับว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยค่ะ เริ่มก่อนแล้วกันว่าจริงๆแล้ว โมโมพาราไดซ์ เนี่ยเข้าสู่เมืองไทยได้ก็ต้องคุณเอเลย
ใช่ครับ
เป็นไปยังไงคะ
โอ้จริงๆต้องย้อนกลับไปเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วเลยครับตั้งแต่ปีสองพันเจ็ด
สิบแปดปีแล้วนะคะ ค่ะ
ที่ผมไปเจอแบรนด์นี้เข้าจากที่ญี่ปุ่นแล้วเกิดจากความที่ผมชอบทานชาบูสุกี้มาก
อืม อืม
แล้วก็ไปทานแบรนด์นี้แล้วรู้สึกว่าแบรนด์นี้โดนใจมาก
ค่ะ
ก็เลยติดต่อกับทางผู้บริหารทางนั้นติดต่อเจ้าของเลยเพื่ออยากจะนำแบรนด์นี้เข้ามาเปิดที่เมืองไทย
ค่ะ อืม
โดยที่ตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่เคยปล่อยแบรนด์นี้ให้กับใครมาก่อน
ค่ะ
ไม่ได้ปล่อยแฟรนไชส์ไม่ได้ทำอะไรเขาเป็นร้านที่ดูแลเองแต่ผมไปพยายามติดต่อแล้วเอาชนะใจเขาแล้วก็ได้ได้สิทธิ์ในการนำมาเปิดที่เมืองไทยครับ
อืม ค่ะ แต่ว่าย้อนกลับไป สิบแปด ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่น่าจะง่ายเลยใช่ไหมคะ
ครับผม โอ้ไม่ง่ายครับมันต้องพิสูจน์หลายอย่างต้องโชว์เรื่องของ passion ต้องบอกว่าคือจริงๆอะคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่า เราไปทำ business plan ดีเพื่อจะไปโชว์ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
สิ่งที่เขาต้องการเลยคือต้องการจะรู้ว่าถ้าเรานำแบรนด์ที่เป็นเหมือนกับ สิ่งที่เขารักเหมือนเป็นลูกของเขานำมานำมาให้เราดูแลเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
เราจะทำได้ไหมเราจะดูแลได้ไหมดังนั้นถ้าเราไม่สามารถแสดง
ค่ะ
passion ให้เห็นหรือมีความตั้งใจและรักสิ่งนี้จริงเนี่ยเขาคงไม่ให้ผมนำมาเปิดครับ
ค่ะ กระทั่งวันนี้ตัวของ Mo-Mo-Paradise เองก็กำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบเก้า แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ถูกครับใช่ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้คนกรุงเทพคนเมืองเนี่ยรู้จักกันดี แล้วก็มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ณ วันนี้เราเลี้ยงดูมา สิบเก้า ปีนี้เป็นวัยรุ่นนะอ่ากำลังคึกเลยพอใจแค่ไหนคะ
ครับผม ครับผม จริงๆต้องเรียกว่าผมรักมันมากรักแบรนด์นี้มากแล้วก็
ค่ะ อืม
ผม happy ผมถือว่าผมเลือกไม่ผิดแล้วผมก็ทำให้ถ้าบอกว่าเป็นวัยรุ่นก็ผมทำให้เด็กคนนี้เติบโตมาอย่างแข็งแรงได้สำเร็จ
อืม ค่ะ อื
ต้องบอกอย่างนั้นแล้วผมก็ยังคิดว่าเด็กคนนี้มีอนาคตแบรนด์นี้มีอนาคตที่จะเติบโตแข็งแรงมากขึ้นไปได้มากกว่านี้อีก
ม ค่ะ
ถ้าถ้าผมจะใช้ผมจะใช้คำว่ายังแข็งแรงได้เรื่อยๆยังไม่มีที่สิ้นสุดครับ
อืม ค่ะ แต่ว่าณตอนนี้ถ้าหากเราพูดถึงสงครามหม้อร้อนสุกี้ชาบูบ้านเรานี่
ครับ
เดือดมากเลยนะคะคุณเอ
เดือดมากจริงๆครับเดือดมาก
<chuckles> คิดเห็นยังไงบ้างคะกับตอนนี้
ครับโอ้ผมก็ติดตามอยู่คือตอนนี้สงครามชาบูสุกี้ที่เป็นตลาด
ค่ะ
mass เนี่ยครับดูเดือดมากจริงผู้เล่นในตลาดนั้นเนี่ยผมว่าต้องใช้หลาย
อืม ค่ะ
skill มากในการที่จะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเพื่อที่จะสามารถให้ เป็นผู้นำได้
อืมอืม
ต้องใช้เทคนิคหลายๆด้านรอบตัวทั้งด้านการตลาดทั้งด้านการบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างอันเนี้ยโหดมากจริง
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
นะครับ
แล้วถ้าหากเรามองมาที่ตัวของเรา คือเราอาจจะแข่งขันในกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่าง
ครับ
ของเราอาจจะเป็นพรีเมียมขึ้นมาจริงๆแล้วมันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน
ครับ ครับผมว่าก็ยังโชคดีหน่อยว่าเราไม่อยู่ในตลาดที่เดือดขนาดนั้นแต่ถามว่าง่ายไหมผมว่าตอนนี้ภาพรวมๆเนี้ยไม่ง่าย
อืม ค่ะ ค่ะ
ตลาดพรีเมียมก็ตามก็ไม่ง่ายผมว่าจริงๆตอนนี้ต้องบอกว่าคนทำร้านอาหารทั้งตลาดเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
ยากหมด
ทำไมคะ
เหนื่อยหมด เหนื่อยหมดครับเพราะว่าจริงๆอ่ะจากช่วงที่ผ่านมาครับผมว่าช่วงประมาณสัก สองสาม ปีหลังมาเนี่ย
อืม
มีผู้เล่นในในตลาดเยอะมากขึ้นมีคนเนี่ยเปิดร้านอาหารเปิดคาเฟ่เปิด coffee shop อะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากขึ้น
ค่ะ อื ม ค่ะ
มากในขณะที่กำลังซื้อเราไม่ได้เพิ่มขึ้น
อ๋อ
แล้วบางทีกำลังซื้ออาจจะ drop ลงด้วยซ้ำมันทำให้แต่ละคนเนี่ยก้าวขึ้นมาเนี่ยต้องพยายามที่จะแบบว่า
อืมๆ
สร้างทำยังไงก็ได้ให้มีลูกค้าทำยังไงก็ได้ให้ ผู้บริโภคเนี่ยเลือกที่จะมาใช้บริการร้าน
อืม
นั้นๆ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมบอกได้เลยว่ายากเหมือนกันต้องใช้กลยุทธ์เยอะเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ อืม แล้วในส่วนของเราเองล่ะคะ เป็นไงบ้างกระทบมากน้อยแค่ไหนคะ
อ่าของผม
เอาสำหรับปีนี้ก่อนแล้วกัน
อ่าของผมต้องบอกว่าจริงๆถามว่ากระทบไหมกระทบแน่นอนแต่ผมอะก็มีการปรับแผนปรับกลยุทธ์ของของบริษัทเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นจริงๆแล้วตอนนี้ผมมองว่าสงครามมันดุเดือด ผู้บริโภคกำลังซื้อหดลง
อืม
นะครับผู้เล่นเยอะขึ้นถ้าเราไปแข่งขันโดยที่ว่าเราไปเร่งขยายสาขาหรือจะพยายามทำกำไรทำเงินให้ได้มากเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางออก
อืมๆ ค่ะ
นะครับผมกลับมองว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือเราต้องมองย้อนกลับมาถึง core business ของเราจริงๆ
ค่ะ
ทำไงให้คนเลือกที่จะมาใช้บริการร้านของเรา
อืม
ในขณะที่ผมอาจจะไม่ได้เก่งการตลาด
ค่ะ
แต่ผมเชื่อมั่นว่าจุดแข็งของเราเนี่ยคือความเข้าใจในธุรกิจร้านอาหารจริงๆ
อืม ค่ะ
ทีมงานของผมเข้าใจว่าธุรกิจนี้จริงๆมันดำเนินด้วยอะไรแกนของมันคืออะไรดังนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเลือกกลับมาที่จะพัฒนาสิ่งเหล่านั้นให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น
อืม
เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ยเป็นคนตอบว่าร้านเราเนี่ยดีไม่ดีแล้วถ้าเกิดลูกค้าตอบได้ว่าร้านเราเนี่ยดีก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากกลับมาใช้บริการซ้ำแล้วก็อาจจะไปบอกต่อเพื่อนๆบอกต่อคนรู้จักบอกต่อญาติพี่น้องทำให้
อืม ค่ะ อืม อืม
ร้านเราเนี่ยเกิดการเติบโตขึ้นได้นั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อและผมก็เลยเลือกที่จะทำอย่างนั้นไม่เน้นการตลาดมากแต่เน้นสิ่งเหล่านี้แทนซึ่งผลลัพธ์ก็คือณปัจจุบันเนี่ยร้านเราเนี่ยสามารถทำได้แล้วจริงๆ
อืม ค่ะ อืมๆ ค่ะ
ปีที่ผ่านมาผมไม่ได้ขยายสาขาเลยแต่สุดท้ายแล้ว
อืม
Same Store Sale ของผมเนี่ยเติบโตขึ้นนะครับปีนี้ต้องบอกเลยว่า Same Store Sale เราขึ้น ไม่ได้ถดถอยลงนะครับอาจจะยังไม่ใช่ตัวเลขที่มากแต่เป็นสัญญาณที่ดีว่าเราทำได้และเรามีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นครับ
อืม ค่ะ ซึ่งปีหน้าเองก็บอกว่าจะเริ่มมีการรุกคืบขยายสาขามากขึ้นด้วยใช่ไหมเพราะอะไรคะ
ถูกต้องครับ เพราะว่าตอนนี้พอเราเริ่มจัดการทีมงานให้พัฒนาแข็งแรงมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราสามารถสร้างทีมงานรุ่นใหม่ๆ ให้เขามีความสามารถมากขึ้น
อืม
สามารถสร้างคนที่เราเชื่อมั่นว่าจะดูแลและบริหารร้านของเราให้ได้ตามมาตรฐานเหมือนเดิมต่อไปได้เนี่ย
ค่ะ
ผมก็พร้อมที่จะขยายสาขาแล้ว
อืม
ตอนนี้เราทำสำเร็จแล้วนะปีหน้าเนี่ยผมแผนว่าจะเริ่มเปิดสาขา จะเริ่มขยายสาขาขึ้น
อืม
แล้วก็ยังจะพยายามรักษามาตรฐานให้ดีเหมือนเดิม เพื่อที่จะทำให้ต่อให้มีสาขาเพิ่มแล้วไม่อยากให้แค่ว่าแบรนด์หรือร้านหรือบริษัทผมเนี่ยเติบโตด้วยจำนวนสาขา
อ
แต่อยากให้เติบโตทั้งจำนวนสาขาและยอดขายต่อสาขาที่ต้องเพิ่มขึ้นด้วยครับ
ืม อืม ค่ะ ซึ่งตอนนี้ตัวร้านของเราทั้งสองแบรนด์เนี่ยทราบมาว่าก็มีกว่า
ครับ
สามสิบ สาขาแล้ว แต่ว่าปีหน้าทราบมาว่าจะรุกแล้วจะขยายสาขามากขึ้น
ครับ
เน้นกลุ่มไหนยังไง แล้วมันยากง่ายยังไงคะ
ครับจริงๆแล้วปีหน้าแผนหลักของเราเนี่ยเราเราจะเพิ่ม Mo-Mo-Paradise เพิ่มนะครับซึ่งเป็นตลาดต้องเรียกว่าเป็นตลาดระดับ
อืม
Premium Mass ละกันนะครับซึ่งความยากก็คือมันเน้นเรื่องของการส่งมอบ
ค่ะ
Core Business จริงๆ
อืมอืม
อาจจะเน้นการตลาดน้อยหน่อยแต่คราวนี้การส่งมอบ
ค่ะ
Core Business จริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของการพัฒนาคนให้ได้จริงๆนะครับซึ่งอย่างที่ผมเรียนไปก็คือตอนนี้เราค่อนข้างเชื่อมั่นแล้วว่าเราพัฒนาคนขึ้นมาได้แหละสำคัญคือแล้วเราจะดำเนินต่อไปยังไงสิ่งสำคัญที่ผมเน้นเสมอเลยก็คือ
อ๋อ อืม ค่ะ
ณวันแรกตอนที่มีสาขาเดียวเนี่ย
ค่ะ
ผมตั้งใจส่งมอบอะไรให้ถึงลูกค้า
อืม
วันนี้มีสามสิบกว่าสาขามีผู้จัดการร้านเนี่ยสามสิบกว่าคนนะครับมีทีมงานพันกว่าคน
อืม
จะทำไงให้ทุกคนเนี่ยพยายามส่งมอบเรื่องเดียวกันให้ถึงลูกค้าให้ได้
อืม
ต้องบอกเลยว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมเน้นมาตลอด
ค่ะ
ถึงตอนนี้ผมมีพนักงานพันกว่าคนผมก็ยังเรียกว่าใกล้ชิดกับทีมงานใกล้ชิดยังเข้าใจสถานการณ์หน้าร้านและยังคอยใกล้ชิดกับจะทั้ง Manager Area Manager หรืออ่า Operational Manager ทุกคนยังใกล้ชิดกับผมหมดเพราะผมต้องการให้ส่งมอบสิ่งที่ผมการมอบให้กับลูกค้าไปให้ถึงมือลูกค้าให้ได้
อืม อืม
วันนี้ผมไม่สามารถเดินไปมอบให้ได้ด้วยตัวเองแต่ผมต้องส่งผ่านทุกคนไปผ่านพนักงานไปจนมอบให้ลูกค้าให้ได้สำเร็จถ้าผมผมเชื่อว่าถ้าผมทำสิ่งนั้นได้เนี่ยมันก็จะเกิดความยั่งยืนได้ครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ แปลว่าหากเราเป็นลูกค้าเนี่ย ไม่ว่าจะเข้าไปที่ Mo-Mo-Paradise ร้านไหน สาขาไหนก็ตาม กินไปรสต้องเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
บริการคุณภาพต้องเหมือนกันเพราะคุณเองใส่ใจ
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ทุกอย่างทุกขั้นตอนเลย
ครับผม
อ่ะแต่ในเมื่อเรามีการรุกขยายสาขามากขึ้น ความคาดหวังก็ต้องมาละ ปีหน้ากับปีนี้รายได้เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆนะปีนี้ความคาดหวังของเราก็คือเราตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ สองพัน ล้าน
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้อย่างที่เรียนให้ทราบไปก็คือ เราเติบโตขึ้นจริง แต่ตัวเลขยังอาจจะเติบโตไม่ได้เยอะ
อืม อือฮึ
นะครับ แต่ว่าเราก็ลุ้นกันช่วง quarter สุดท้ายของปีเนี่ยว่าเราจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืมอืม
นะครับ ส่วนในปีหน้าเนี่ยมีการขยายสาขาเพิ่ม เราก็คาดหวังอยู่ที่จริงๆผมไม่ได้เล่นของการเติบโตที่แบบว่าก้าวกระโดด แต่ผมเล่นการเติบโตแบบค่อยโตแต่ว่ามั่นคงและยั่งยืนื
อ่า อ ม
นะครับ ดังนั้นปีหน้าเนี่ยเราคาดการณ์ว่าเราจะเปิดสาขาเพิ่มประมาณสัก สี่ถึงห้า สาขา แต่ว่ายอดขายเนี่ยก็คาดการณ์อยู่สักประมาณ
อ๋อ
สองพันสองร้อย ล้าน
อืมอืม
อ่าโตขึ้นอีกสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มองภาพว่าจะต้องแบบ โตก้าวกระโดดขนาดนั้นแต่ต้องยั่งยืนต้องมั่นคงครับ
อืมอืม ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือหัวใจคือคุณภาพบริการต่างๆก็ต้องถึงด้วยใช่ไหมคะอืมอืมค่ะแต่ว่าฟังดูแล้วน่าสนใจนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเองดูอยู่ตามข่าวเศรษฐกิจไม่ดีโอ้ขายอาหารไม่ได้เลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ ครับ
แต่ตัวของของคุณเอเองทั้งสองแบรนด์เนี่ยค่ะก็ยังสามารถเติบโตได้ทั้งที่ไม่ได้มีการขยายสาขาด้วยซ้ำไปมองว่าเป็นเพราะอะไรตกลงตกลงคนยังกินข้าวหรือว่ากินของแพงอยู่ไหมหรือยังไงเพราะอะไรคะ
ใช่ครับ ครับ ผมว่าจริงๆอะคนน่ะยังอยากออกมาใช้เงิน
อา
อยากออกมา มีความสุข อยากออกมาใช้ชีวิต เพียงแต่ว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจด้วย
ค่ะ
feeling ต่างๆ ที่ไม่เอื้ออำนวยให้รู้สึกว่าเราต้องใช้เงิน
อืม ค่ะ
หรือไม่ได้มี feeling ที่อยากจะต้องมาอ่า celebrate หรืออะไรอย่างนี้ หรือด้วยด้วยสถานการณ์ณปัจจุบันอย่างที่ทราบแล้วก็อาจจะต้องแบบว่าเบาๆเรื่องของการเฉลิมฉลองลงทำให้คนก็ยังยังต้องชะลอ
ค่ะอาๆค่ะ อืม
ระงับบางอย่างไป แต่ถามว่าลึกๆเขาก็ยังอยากจะใช้เงิน
ค่ะ
ยังอยากจะเติมความสุขให้ตัวเองนะครับแต่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อืม
เขาก็ต้องเลือกมากขึ้น
อื
ในการจะใช้เงินว่าจะใช้ไปเพื่ออะไรและใช้กับสิ่งไหน
ม ค่ะ
อ่าเพื่อที่จะตอบตอบสนองความความต้องการของเขาในเรื่องเติมความสุขให้กับเขา
ค่ะแล้วทำไมโมโม่ถึงตอบโจทย์เขาได้ล่ะคะ
นะครับ ผมเชื่อว่า พอผมตั้งใจส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าตามตามคอนเซปต์ของเราตั้งใจส่งมอบเนี่ยสิ่งต่างๆให้กับลูกค้าที่เราคิดว่าดีที่สุดแล้วเนี่ย
อืมอืม อืม อืม
มันทำให้เขาอะมาใช้บริการร้านเราแล้วมีความสุข
อืม
แล้วค่อนข้างจะเชื่อว่าเขาเนี่ยวางใจ
อืม
ตั้งแต่ก่อนมาใช้บริการแล้ววางใจว่าถ้าเกิดเขาจะมาสมมติจะมา spend เงินกับร้านเราเนี่ย
อืมอืมอืม
เขามั่นใจว่าเขาจะได้อะไรกลับไป
อืม
อ่าในขณะที่ถ้าเกิดไปบางที่บางร้านหรืออันที่เขายังไม่รู้จักจริงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ไม่ได้มั่นใจ
อืมอืม อืม
อ่าไม่ใช่ว่าร้านนั้นๆทำดีหรือไม่ดีแต่ความมั่นใจอาจจะยังไม่มีแต่ของเราเนี่ยเราสร้างความมั่นใจมาให้กับเขาได้แล้วเขาถึงเลือกที่จะมาใช้บริการร้านของเราครับ
อืม อืม อืมเพราะเราเองก็อยู่มาโอ้โหสิบเก้า สิบแปดปีแล้วด้วย
ใช่ครับ
คือลูกค้าสมมติจะใช้เงินนะคะ ใน budget เท่านี้เราได้กินแบบบุฟเฟ่
ครับ
คิดว่าร้านเราเองก็ยังตอบโจทย์สำหรับเศรษฐกิจที่หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่ได้สดใสอะไรมากนักนะอะแต่ว่าพูดถึง
ครับ ครับผมใช่ครับ
all you can eat หรือบุฟเฟ่เนี่ยอย่างที่เราเกริ่นไปตั้งแต่ช่วงแรกโอ้โหแข่งเดือดมากของเน
ครับ ครับผม
จริงๆเราก็เป็นอยู่ในกลุ่มของบุฟเฟ่นะถ้าพูดภาษาชาวบ้านแต่เราอาจจะอยู่ในกลุ่มที่อาจจะไม่ได้
ใช่ครับ หาครับ
mass มาก
ครับผม
แล้วเราเองก็มีการปรับตัวมาขึ้นเรื่อยๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ทราบมาว่าอย่างตัว nabezo PREMIUM ล่าสุด
ครับผม
เซอร์ไพรส์ยังไงบ้างคะ
ครับมีการปรับที่สาขาสยามพารากอนเนี่ยครับปรับให้เป็น All You Can Eat แล้ว
อืม
นะครับเพราะต้องบอกว่าอย่างที่เรียนไปก็คือ มันมีการแข่งขันกันสูงในตลาดนะครับแล้วก็
อืมค่ะ
เราต้องพยายามดึงดูดให้เกิดให้ลูกค้ามาร้านเรา ให้ลูกค้าเลือกที่อยากมาร้านเรานะครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้ในในรูปแบบเดิมที่เราทำมาเนี่ย
อืมอืม
มันอาจจะไม่ได้ดึงดูดมากเท่าที่ควรณปัจจุบัน
ค่ะ
เราก็ต้องกลับมาทบทวนว่าจริงๆ แล้วจุดแข็งของเราคือตรงไหน จุดแข็งของเราเนี่ยกลายเป็นว่า
ค่ะ
เราคือผู้นำ all you can eat แบบพรีเมียม
อืม อ่า
แบบส่งมอบคุณภาพที่ดี ส่งมอบการบริการที่ดีครับลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยมีความคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็มาปรับลองทดลองปรับสาขาสยามพารากอนให้เป็น
อืม
all you can eat แบบพรีเมียมจริงๆ
อืม
ครับซึ่งที่เนี่ยต้องบอกว่าเราทั้งเรื่องคุณภาพรสชาติการบริการทุกอย่างเนี่ยคือเป็นระดับพรีเมียมซึ่งยกระดับขึ้นมาจากโมโม่อีกขั้นหนึ่ง
โอ
นะ
้
ทั้งเรื่องวัตถุดิบอะไรต่างๆก็ตาม
ค่ะ
นะครับหรือน้ำซุปน้ำซอสเนี่ยก็มีการอัปเกรดให้มันมีความพรีเมียมมากขึ้น
อืม อืม
การบริการแน่นอนต้องพรีเมียมกว่าเดิม
ค่ะ
บรรยากาศร้านการนั่งทานในร้านทุกอย่างพรีเมียมขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่สามารถเสิร์ฟเป็น
อืม
all you can eat ได้
เออ
ครับสามารถทำให้คนเนี่ยเข้าถึงได้ไม่ยาก
ค่ะ เออ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าพอบอกว่ามันพรีเมียมยิ่งกว่าโมโมพาราไดซ์เนี่ย คือถ้ามองแบบชาวบ้านจริงๆโมโมมันก็พรีเมียมระดับหนึ่งแล้วนะ
ครับ ครับ
พอเป็น nabezo บอกว่าพรีเมียมยิ่งกว่า แปลว่าราคามันสูงขึ้น
ครับ
ทำไมถึงกล้ามาเล่นตลาดนี้
ครับ
มองว่าไม่มีโอกาสเหรอคะ
ผมว่ายังมียังมียังมีตลาดยังมีโอกาสอยู่ที่ตรงนี้ใช่ครับ
เหรอคะ อ่า
ใช่ครับเพราะว่าผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มผู้เล่นที่เป็น all you can eat premium เนี่ยไม่ได้เยอะ
อ่า
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่คนที่ทำได้เนี่ยมักจะไม่ใช่ร้านเชนแต่ของผมเป็นร้านเชนที่ทำได้แล้วเราเน้นพรีเมียมจริงๆนะครับอย่างวัตถุดิบเราอย่างเช่นเนื้อเนี่ยเราเลือกเนื้อเป็นเนื้อ
ค่ะ อืม เป็นไงคะ
เอ ห้า มาเสิร์ฟ
โอ
ซึ่งเป็นเนื้อ
้
เอ ห้า ของญี่ปุ่นเป็นวากิว เอ ห้า ของญี่ปุ่นแท้ๆ
ค่ะ
นำเข้ามาเสิร์ฟโดยที่จุดแข็งของเราก็คือผมให้ทางญี่ปุ่นเนี่ยช่วยหาให้และนำเข้าตรงมาให้เราเลย
อืม อื ม อืมอืมอืม
โดยไม่ไปผ่านซัพพลายเออร์ทำให้เรามีจุดแข็งก็คือเรื่องต้นทุนราคาที่ถูกกว่า
ค่ะ
ถูกกว่าเจ้าอื่นแล้วก็สามารถด้วยเทคนิคด้วยวิธีการด้วยระบบของเราเนี่ยทำให้สามารถนำส่งคุณภาพที่ดีออกมาให้ในทุกถาดได้
อืม
ซึ่งลูกค้ามาทานเนี่ยจะรู้ว่าไม่มีว่าถาดแรกกับถาดสุดท้ายไม่เหมือนกันทุกถาดจะออกมาในคุณภาพเดียวกันนะครับหรือแม้กระทั่งปูทาราบะเนี่ยครับตอนนี้ต้องบอกว่าบุฟเฟ่ปูทาราบะเนี่ยที่เมืองไทยเนี่ยแทบไม่มีใครเล่น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
และถ้าเกิดใครเล่นบุฟเฟ่ปูทาราบะเนี่ยจะเล่นราคาสูงมากเพราะว่าต้นทุนปูทาราบะสูงจริงๆ
อืม ค่ะ
สูงมากๆนี่ก็เราก็ใช้หลักการเดียวกันทางญี่ปุ่นเนี่ยไปช่วยหาปูทาราบะให้เราแล้วนำเข้ามาโดยตรงทำให้เราได้ราคาดี
อืม อืม
ซึ่งผมบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยต่างกับคนอื่นที่เป็นพรีเมียมทาราบะแบบ all you can eat เนี่ย
ค่ะ
เราราคาดีกว่าเขาประมาณหนึ่งเลย
อืม
รับรองว่ามาทานเนี่ยคุ้มแน่นอนครับ
อืมค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าการที่ที่ปรับ rebrand ครั้งนี้ค่ะ เป็นความที่กล้าหาญมากๆเลยนะ เพราะว่าตัว nabezo PREMIUM ร้านเนี้ยค่ะ ที่พารากอนเนี่ย เปิดอยู่แล้วแต่เราเปลี่ยนเลย
ใช่ครับ เปลี่ยนเลยครับ
กลายเป็นบุฟเฟ่เป็น all you can eat ขึ้นมา
ใช่ครับ
คาดหวังยังไงบ้าง เฉพาะสาขานี้เลยใช่ไหมคะ
ครับผมเฉพาะสาขานี้คือจริงๆแล้วฐานลูกค้าที่ชอบสไตล์เป็นคอร์สแบบเก่าก็ยังมี
อืม อืม
เราก็ยังคงที่สาขา เซ็นทรัลเอมบาซีกับสาขาเกสรวิลเลจไว้เป็นรูปแบบเดิมนะครับก็ทานสบายๆไม่ต้องรีบร้อน
ค่ะ อะฮะ ค่ะ อืมๆ
แล้วก็ค่อยๆละเมียดค่อยๆทานไป
อืมๆ
แต่พอเป็นของที่สยามพารากอนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ด้วยไลฟ์สไตล์ของคนที่มาเดินสยามพารากอนเนี่ยครับเขาไม่เหมือนกัน
อืม อืมๆ
เขาอาจจะมาด้วยความเร่งรีบ อาจจะมาด้วยไม่อยากจะเป็นเวลานานนะครับ หรือมีธุระที่ต้องไปทำต่อ ก็เลยเปลี่ยนรูปแบบมาให้ไม่ได้เป็นแบบคอร์สนั่งยาวๆ แต่เป็น all you can eat ซึ่งเข้ามาแล้วก็ทานเต็มที่
อืม ค่ะ
ทานเต็มที่กันไปเลย
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ยครับ ซึ่ง ก็เป็นความท้าทายจริงๆแต่เราก็ค่อนข้างเชื่อมั่นว่า
ใช่
เรามีจุดแข็งอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เราทำได้ดี เชื่อมั่นว่าเราทำได้ดีแน่ๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเนี่ย
อืม
จะให้โอกาสเรามากน้อยแค่ไหน หรือจะ
อืม
มาลอง ทานเรามากน้อยแค่ไหน แต่ผมเชื่อว่าถ้าได้มาลองทานเนี่ย จะ ต้องรักเราและจะต้องกลับมาหาเราอีกแน่นอนครับ
ค่ะในแง่ของรายได้ค่ะเราเราหวังเยอะไหมคะจากตัวของอันนี้หรือว่าเน้นในแง่ของ branding marketing หรือว่าภาพลักษณ์มากกว่า
ครับ จริงๆผมมาทำธุรกิจโดยจะไม่ได้บอกว่าไม่ได้หวังรายได้เลย แต่ผมไม่เอารายได้มาเป็นที่ตั้ง
อื
ผมเอาว่าผมเชื่อมั่นในเรื่องของธุรกิจว่าจริงๆแล้วธุรกิจมามันต้องทำว่าลูกค้าต้องการอะไร
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าผมทำให้ลูกค้า happy พอใจได้
อืม
ลูกค้านั่นแหละจะนำผลกำไรกลับมาให้เรา
อืม
งั้นตอนนี้เป้าหมายผมผมจะไม่บอกว่าวันนี้พอผมทำมาเนี่ยผมคาดหวังว่ายอดขายต้องถล่มทลาย
อา
ผมไม่ใช่มองภาพนั้น แต่ผมมองภาพว่าอยากให้ลูกค้ารักเราและชอบเราแล้วค่อยๆกลับมา
อืม
ผมรอได้อาจจะรอเป็นปีก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ที่จะยอดขายค่อยๆโต แต่อยากให้โตอย่างยั่งยืน
อืม
แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าเราจริงๆ และรักเราจริงๆ ครับ
คือเหมือนที่บอกไปถ้าเป็นเด็กคนหนึ่งที่อายุสิบเก้าคืออยากให้โตอย่างแข็งแกร่งแล้วก็ยั่งยืนอยู่ยาวๆเป็นที่รักไปอาจจะไม่ได้หวังว่าโอ๊ยความหวือหวามาก
ครับผม ใช่ครับ ถูกครับ
เพราะว่าเราก็เล่นเฉพาะสาขานี้ไปก่อนด้วยนะคะอาแต่ว่า
ครับผมใช่ครับ
ย้อนกลับมาถามคุณเอในฐานะที่แบบว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญเรื่องของการทำบุฟเฟต์
ครับ
All You Can Eat จริงๆแล้วมันหัวใจของมันความยากง่ายคืออะไร
ครับ จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของการ control จริงๆมันยากหลายจุดมาก
ค่ะ
คนจะคิดว่าทำบุฟเฟ่ต์ all you can eat เนี่ยง่าย
อา
อ่า แค่เสิร์ฟ แค่ให้ลูกค้าทานให้ได้เยอะๆ แต่จริงๆอ่ะผมว่ามีมันมี key หลาย key มาก
อาเช่นอะไรคะเผื่อแบบว่าคนดูเราอยู่แล้วอยากลองทำบ้างอาจจะเริ่มจากเล็ก
อ่า อย่างเช่น บางคนคิดว่าถ้าเกิดทำเป็น all you can eat หรือทำบุฟเฟ่ต์เนี่ย
ๆอืม
มันทำ quality ดีไม่ได้หรอก
เออ
หรือถ้าทำได้ก็ต้องแพง
ค่ะ
แต่จริงๆไม่ใช่ เราต้องสามารถตีโจทย์ให้ได้ว่าถ้าเราทำได้ในราคาที่สมเหตุสมผล
ค่ะ
มันจะต้องทำยังไง อ่า การควบคุมคุณภาพ
อืม
บางคนอาจจะคิดว่าพอเสิร์ฟเยอะๆคุณภาพมันอาจจะคุมไม่ได้
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ ผมมองว่าคุณภาพต้องถูกส่ง
อืม
ดังนั้น ถ้าลูกค้าที่เป็นลูกค้าเราจริงๆเนี่ย หลายๆคนจะรู้ว่าเราเนี่ยทำ all you can eat เนี่ย แต่ว่าคุณภาพหรือรสชาติและการบริการของเราเนี่ย ไม่แพ้ร้านที่เป็น à la carte ปกติ
อืม
มาตรฐานไม่แพ้เลยหรืออาจจะดีกว่าหลายๆร้านด้วยซ้ำไป
ค่ะ อืมอืม
นะครับ เราเชื่อว่าเราทำได้และเราส่งมอบสิ่งเหล่านั้นให้ถึงลูกค้าได้
พูดถึงภาพรวมของธุรกิจร้านอาหารในบ้านเรากันบ้างแล้วกันนะคะก็เป็นผู้เล่นที่อยู่มานานนะเกือบ
ครับ
ยี่สิบ ปีแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างทิศทางตอนนี้เรามองว่าอนาคตมันจะแบบว่าแข่งกันหนักขึ้นไหมหรือว่าเทรนด์จะเปลี่ยนไปไงบ้างคะคุณเอ
ครับ ครับ คือผมว่าจริงๆอ่ะคงต้องแข่งกันหนักขึ้น
อื
อ่า เพราะว่าทุกคนก็คืออย่างที่บอกไปคือมีผู้เล่นมากขึ้น
ม ค่ะ
ก็ต้องแข่งกันหนักขึ้น ทำยังไงจะให้ลูกค้าเลือกมาที่ร้านเราใช่ไหมครับ
อา
หรือหลายๆคนก็ต้องพยายามสรรหาอะไรใหม่ๆเข้ามา พอสรรหาอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็ต้องพยายามสรรหาต่อเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ละคนต้องพยายามสรรหา ดังนั้นคำว่าแข่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่แข่งกันเพื่อแย่งชิงลูกค้า ไม่ใช่แย่งชิงตลาด แต่อาจต้องแย่งชิงเลยว่าจะทำไงให้เป็นในใจลูกค้าให้ได้จริงๆ
ค่ะ อืม
ซึ่งซึ่งผมว่าจริงๆอ่ะแข่งกันหนักมาก แต่ข้อดีก็คือผมเชื่อว่าหลังจากนี้ไปในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของร้านอาหารอีกเยอะ
ค่ะ
ผมอยู่ในวงการนี้มาสิบกว่าปีครับ
อืมๆ
ผมบอกได้เลยว่าวันที่ผมเริ่มครั้งแรกเนี่ยตลาดร้านอาหารบ้านเรายังค่อนข้าง
ค่ะ
simple ไม่ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมาย
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมัยก่อนเนี่ยผมไปต่างประเทศเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยผมจะรู้สึกได้เลยว่าตลาดร้านอาหารบ้านเราเนี่ยยังสู้บ้านเขาไม่ได้
ค่ะ อืม อืม
ความน่าสนใจความอะไรต่างๆเนี่ยสู้เขาไม่ได้ ในขณะที่ณปัจจุบันเนี่ยครับสิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือเรากลับสร้างสรรค์อะไรได้น่าสนใจกว่าต่างประเทศซะอีกนะครับมีอะไรที่น่าสนใจต่างชาติต้องมาเมืองไทยเพื่อมาทานอาหาร
อืม
ไม่ใช่มาเพื่อทานอาหารไทยละมาเพื่อทานอาหารหลายๆอย่างที่เมืองไทยนะครับอาหารไทยแน่นอนยังเป็นเมนหลักอยู่
อืม
แต่กลายเป็นว่าแม้กระทั่งอาหารญี่ปุ่นที่เมืองไทยคนก็รู้สึกว่ามาแล้วก็ว้าวอาหารเกาหลีอาหารชาติต่างๆที่มีในเมืองไทยหลายๆที่ก็น่าสนใจนะดังนั้นผมมองว่าหลังจากนี้ไปก็น่าจะสนุกมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
และ
ค่ะ
ผมบอกได้เลยว่าคนไทยจริงๆเก่ง น้องๆคนรุ่นใหม่เนี่ยเก่ง คิดเก่งสร้างเก่งทำเก่ง
ค่ะ
แล้วผมว่าจะมีอะไรให้เห็นอีกเยอะ มีอะไรสนุกๆให้เห็นเยอะ
อืม
ต้องบอกว่าผมเนี่ยยิ่งช่วงหลังๆมาเนี่ยผมว้าวกับหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับตลาดอาหารบ้านเราจริงๆน่าสนใจมากจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะแล้วในส่วนของเราล่ะคะเราอยู่ในกลุ่มของอาหารญี่ปุ่นเนาะ
ครับ
มองว่า Trend อาหารญี่ปุ่นนี่คนไทยยัง love อยู่ไหมคะ
ผมว่าจริงๆอาหารญี่ปุ่นเนี่ยสุดท้ายคนไทยยัง love อยู่
ค่ะ
ยัง love อยู่ ผมว่ารสชาติของอาหารญี่ปุ่นเนี่ยคนไทยยอมรับลงมาลองลงมาจากอาหารไทยเลย
เออ
เรียกว่าเป็นที่สองเลยนะครับก่อนอาหารชาติอื่นๆอีก
ค่ะ
ดังนั้นผมว่ามีโอกาสสำหรับอาหารญี่ปุ่นอีกเยอะในการไปข้างหน้า
อืมๆ อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะสร้างสรรค์
ค่ะ
create มันยังไง
อา
ใช่ไหมครับ ยังต้องดูว่าเราจะเข้าใจมันจริงๆหรือเปล่า
อืม
ผมบอกว่าเนี่ยผู้เล่นหลายๆรายเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเก่ง แต่บางทีอาจจะสร้างสรรค์เก่งแต่เข้าใจร้านอาหารจริงๆหรือเปล่า ผมว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดเขามีความครีเอทีฟสร้างสรรค์เก่งและเข้าใจ core ของการทำร้านอาหารจริงๆเนี่ยผมว่าเขาจะไปได้ไกล
อื
คนรุ่นใหม่และอาหารรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเกิดและไปได้ไกล แล้วผมว่าเนี่ยจะเป็นหนึ่งใน Soft Power หลักที่ทำให้คนต่างชาติเนี่ยอยากมาเมืองไทยเพื่อมาได้ลิ้มรสชิมอาหารที่เมืองไทย อาหารดีๆที่น่าสนใจในราคาที่สมเหตุสมผลครับ
ซึ่งคุณเองก็เป็น ในส่วนของตัวแทนภาคธุรกิจเนาะที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยด้วย
ครับ ครับ
ตอนนี้มองว่ามันมีอะไรที่เราอยากจะให้มัน เพิ่มขึ้นมาอีกไหมอ่ะเราจะอาจจะได้เห็นช่วงเวลาที่เราสัมภาษณ์กันเนี่ยมันก็จะมีมาตรการรัฐต่างๆเริ่มออกมาบ้างนะเราเองก็เป็นส่วนของร้านอาหารด้วยคิดว่าการส่งเสริมจากภาครัฐหรือว่านโยบายอะไรบางอย่างที่ที่เราอยากจะให้เติมเข้าไปอีกไหมคะ
ครับ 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 จริงๆผมมองว่าภาครัฐเนี่ยก็พยายามสนับสนุนครับ แต่สิ่งที่ภาครัฐทำอาจจะยังไม่ได้มีการสนับสนุนแบบระยะยาวอย่างยั่งยืน
อืม อื ม
อ่า
ค่ะ
ในบางครั้งเราก็จะได้ยินว่าภาครัฐเนี่ยเน้นเรื่องของการให้เกิด Soft Power แต่ผมยังไม่เห็นภาพที่มันชัดเจนในระยะยาว
ค่ะ อืมอืมอืม
ส่วนใหญ่จะเป็นโปรเจกต์ที่กระตุ้นระยะสั้น
อ่า
นะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยผมก็ไม่ไม่ได้มองว่าภาครัฐจะทำไม่ถูกซะทีเดียว แต่ผมมองว่าผู้ประกอบการเองก็ต้องดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองบ้างเหมือนกัน
ค่ะ อืมอืม
ถูกไหมครับ ภาครัฐทำอย่างนั้นมันก็เหมือนกับเป็นการตลาดกระตุ้นให้เกิดการมาให้ลูกค้าได้มาทดลองใช้มาทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมติกลุ่มคนที่ทำร้านอาหารเนี่ยยังไม่สามารถทำได้ดีจริง มันก็เหมือนเป็นการแค่ทำการตลาดให้มาครั้งต่อครั้ง แต่ถ้าเกิดภาครัฐกระตุ้นเป็นครั้งครั้งแล้วร้านอาหารทุกคนทุกเจ้าเนี่ยสามารถทำตัวได้ดีจริงๆ
อืม
ไม่ใช่มาเพื่อ มาใช้ซื้อของถูก
อ่า
อ่าแต่มาเพื่อทดลอง
อืม
ในราคาที่ถูก แล้ววันข้างหน้ายอมจ่ายในราคาที่ปกติ
ค่ะ
แล้วก็มาทาน
อืมอืม
นะครับ ถ้าร้านต่างๆเนี่ยทำให้เกิดสิ่งเหล่านั้นได้เนี่ย ผมว่าไม่ต้องไปนั่งว่าโทษใครว่าภาครัฐหรือใครต่อใครจริงๆแล้วมันคือการสนับสนุนซึ่งกันและกัน
อืมอืม ค่ะ
อ่าภาครัฐอาจจะเพิ่มอย่างหนึ่ง ผู้ประกอบการก็ควรต้องเพิ่มด้วยเหมือนกัน นั่นคือสิ่งที่ผมมองครับ
อืม ค่ะวันนี้ตัวของร้านเรานะคะ โม โม พาราไดซ์ แล้วก็ nabezo PREMIUM ด้วย อย่างที่บอกไปว่าก้าวสู่ปีที่ สิบเก้า
ครับ
เดี๋ยวก็จะโตต่อไปอย่างยั่งยืนถ้าหากวาดฝันไปไกลๆเลยคะเราเรามองเห็นลูกชายลูกสาวของเราคนนี้
ครับ
เป็นยังไงคะอนาคตมีฝันไว้ไกลแค่ไหนคะ
อ๋อ จริงๆผมก็ฝันไกล แต่ผมยังไม่ได้บอกว่าเขาเรียกอะไรคำว่าฝันไกลของผมเนี่ยยังไม่ได้ฝันไปว่าผมจะมียอดขายอะไรเท่าไหร่แต่ผมฝันอยากเห็น
อ่าเหรอคะ
คนรู้จักเรามากขึ้นเรื่อยๆคนเป็นลูกค้าเรามากขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืม ค่ะอืม
นะครับ ในวันนี้ผมจากที่ข้อมูลที่ผมมีมาก็คือ โมโมพาราไดซ์เนี่ย คนนะรู้จักประมาณหนึ่ง
ค่ะ
ไม่รู้จักกันหมด
อ่า
อ่าไม่ได้ว่ารู้จักกันทั่วประเทศรู้จักประมาณหนึ่ง
อ่า ค่ะ
แต่คนที่เคยกินกลับน้อยกว่านั้นอีกเยอะ
อื
แปลว่ามันยังมีโอกาสในการเติบโตต่อ
ม
แต่อย่างที่บอกผมไม่ได้มองภาพว่าจะต้องได้เงินเท่าไหร่หรือจะทำยอดขายเท่าไหร่
ค่ะ อืม
แต่ผมอยากให้ ถ้าพูดถึงคำว่าสุกี้ยากิหรือชาบูชาบูสไตล์ญี่ปุ่น อยากให้นึกถึงโมโมพาราไดซ์ก่อน และอยากให้บอกว่าเคยได้ทานแล้ว
ค่ะ อื ม
อยากให้คนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นว่าเคยได้ทานโมโมพาราไดซ์แล้วก็ชื่นชอบมัน นั่นคือสิ่งที่ผมวาดฝันไว้ครับ
จะได้เป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วก็คนไทยได้ลองกินมากขึ้น
ครับ
ซึ่งอนาคตอาจจะมีโอกาสได้เห็นมากขึ้น เพราะว่าเราค่อยๆเติบโตขยายสาขาไป
ครับผม ครับ
เพราะต้องบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้ตัวของร้านเราเนี่ยอยู่กรุงเทพเป็นหลักใช่ไหมคะตอนนี้มีสาขาต่างจังหวัดเพียงแค่ที่เดียวใช่ไหมคะ
ครับ กรุงเทพเป็นหลักใช่ครับ ที่ชลบุรีครับ มีแค่ชลบุรีที่เดียวอนาคตเนี่ยมีแผนในการขยายตัวไปต่างจังหวัดแน่นอน
อืม อืม
แต่วันนี้อย่างที่ผมบอกผมต้องสร้างลูกคนนี้ให้แข็งแรง
ค่ะ
สร้างทีมงานผมให้แข็งแรง
อืม ค่ะ
ถ้าไม่แข็งแรงผมจะยังไม่ขยับออกไปไกล เราจะอยู่ในจุดที่เรายังดูแลเขาได้ดี แต่ถ้าวันหนึ่งเราเริ่มแข็งแรงเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะให้ลูกของเราเนี่ยขยับออกไปไกลขึ้นไกลขึ้น
อืม อืม
นะครับ นั่นก็คือภาพที่อย่างที่บอกในอนาคต
ค่ะ
คนจะต้องรู้จักเรามากขึ้น แล้วก็เป็นเคยทานร้านเรา แล้วก็รักและชื่นชอบร้านเราครับ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็เชื่อว่าทำได้แน่นอนแต่ว่าในสำหรับตัวของคุณเอเองแล้วเนี่ยหลายคนที่ดูเราอยู่เนี่ย
ครับผม ครับ
คุณเอนี่คือคนที่เป็นนักธุรกิจที่แข็งแกร่งแล้วก็ไฟแรงแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆเลยอยากจะให้ฝากอะไรถึงแฟนรายการของเราเนี่ยค่ะว่าในการทำธุรกิจเพราะว่าคุณเอเคยเริ่มมาจาก
ครับ อ๋อขอบคุณครับ
day one ถูกไหมคะการไปดีลมาจนวันนี้ที่เติบโตได้
ครับผม ใช่ครับ ครับ
หัวใจคืออะไรบ้างคะ
คือถ้าให้ผมพูดสำหรับคนทำธุรกิจนะครับ ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่มุ่งมั่นจะทำธุรกิจเนี่ยอยากให้มองที่เป้าหมายเป็นสำคัญว่าเราทำเพื่อใคร ทำธุรกิจเนี่ยเราทำเพื่อลูกค้า ถ้าเรามองว่าเราต้องการเปิดธุรกิจมาเพื่อตัวเรา ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเรามองว่าเราทำธุรกิจเพื่อส่งมอบอะไรให้กับลูกค้า เราเชื่อมั่นว่าเรามีของดีมีสิ่งดีเพื่อมอบให้กับลูกค้า ลูกค้านั่นแหละจะนำสิ่งเหล่านั้นกลับมาหาเรา จะนำความสำเร็จมาหาเรา และจะทำให้เกิดความยั่งยืน ดังนั้นถ้าจะทำธุรกิจอยากให้มองและเข้าใจภาพไกลๆ แล้วก็ทำเพื่อลูกค้าจริงๆ แล้วสิ่งเหล่านั้นจะสิ่งเหล่านั้นจะตอบแทนกลับมาหาคุณแน่นอนครับ
ค่ะฝากร้านด้วยนะคะตอนนี้มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
อ๋อ ครับ
ช่วงปลายปีด้วย
ครับ ก็ฝากร้านโมโมพาราไดซ์นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะหาร้านอาหารดีๆทาน อยากได้ทานชาบูชาบูสุกี้ยากิญี่ปุ่นดีๆ ก็อยากให้นึกถึงร้านโมโมพาราไดซ์ก่อน แล้วก็ได้มาลองทานร้านของเรานะครับ ในส่วนของ nabezo PREMIUM ก็เป็นสไตล์ใหม่ที่สยามพารากอน ซึ่งเราเพิ่งปรับรูปแบบมา อยากจะเชิญชวนให้ได้มาทาน ซึ่งผมมั่นใจและยืนยันว่าถ้ามาแล้วจะรักเราแน่นอน แล้วก็บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ
ค่ะอีกหนึ่งก้าวสำคัญนะคะสำหรับ Mo-Mo-Paradise แล้วก็ nabezo PREMIUM ในประเทศไทยของเรานะวันนี้ภายใต้ผู้นำที่แกร่งแล้วก็ก้าวไปด้วยกันด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่เอนะคะคุณเอสุรเวช
ครับผม
เตลานมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ